เอาละครับสวัสดีฮะพบกับการรีวิวตัวละครนะครับผม ของ Sangonomiya Kokomi นะฮะเป็นตัวละครธาตุน้ำ5ดาวนะครับผมเป็น healer นะฮะ แล้วก็เป็น healer ที่สามารถทำ damage ได้ในระดับหนึ่งทั้ง จากความสามารถน้องเองแล้วก็ จาก artifact ใหม่ที่มาอวยสาย heal นะครับผม โอเคเราจะไม่พูดอะไรมากนะครับผม ซึ่ง เราก็จะมาที่อาวุธทดแทนเลยนะฮะเพราะว่าหลายคนเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีกำลังทรัพย์พอที่จะเปิดอาวุธ5ดาวหรอก แล้วก็ใช้ Prototype Ember ไปนะครับผมซึ่งก็บวกพลังชีวิตตามนี้นะฮะ status ก็ไม่ต้อง อะไรมากนะครับผมสามารถทำขาธาตุแล้วก็ทำไปครับผมก็จะดีขึ้นในระดับหนึ่งนะฮะค่อนข้างมากอยู่ โอเคแล้วก็เซต artifact นะครับผมอันนี้เป็นเซตยำนมมิตรนะฮะก็ไม่มันสามารถรีวิวได้ไม่เต็มที่นะฮะเพราะเป็นเซตยำนมมิตรนะฮะแต่ artifact ที่น้องต้องใส่จริงๆก็คือ Ocean นะครับผม นี่ Ocean เดี๋ยวให้ดูอย่างนี้มันดูไม่ออกนะต้องดูที่ดอกไม้นะครับผม นี่ฮะมันจะเป็น เหมือนไข่มุกนะฮะเซตนี้หาได้ที่เกาะเซราอิเกาะสายฟ้านะครับผม ที่จะมีผีเสื้อสายฟ้าอยู่นะฮะ โอเค กบดาวจะไม่พูดถึงนะเรามาพูดถึงความสวรรค์ก่อน ตีปกติเราก็ไม่พูดถึงนะครับผมโอเคมาถึง skill E นะครับผม skill E นี่จะ รักษาเรานะครับผม 6.6% ของ HP สูงสุดนะฮะ บวกอีก731นะครับผม ซึ่ง เมื่อเราอยู่ข้างในวงนะฮะ จะทำการ heal เราเป็นระยะระยะนะครับผมซึ่งระยะเวลาน่าจะประมาณสักวิ2วิ3วิหรือมั้งสัก2วิแหละผมว่า ผมก็ไม่นับนะว่ามีระยะเวลาเท่าไหร่โอเค แล้วก็จะสร้างความเสียหายตอนกระแทกด้วยนะครับผม163% นะฮะ ระยะเวลาคงอยู่ของแมงกะพรุนเนี่ยอยู่ที่12วินะครับผมซึ่งก็คือมันจะฮิวเราอยู่12วินะฮะ น่าจะประมาณ6ครั้งมั้ง น่าจะ2วิทีหนึ่งนะครับผมจากที่ผมเดาจำนวนวินาทีนะฮะ โอเคครับผมมาที่ skill ulti นะฮะ ulti เนี่ยเมื่อไหร่ที่เรากดนะครับผม จะสร้างความเสียหาย skill ที่ 16% ของ HP สูงสุดของเรานะฮะ การโจมตีปกติจะเพิ่มความเสียหายที่ 7.7% ของ HP สูงสุดนะครับผม สร้างความเสียหายเพิ่มนะฮะไม่ใช่ว่าอันนี้นะเพิ่มจากการที่เราโจมตีปกติอยู่แล้ว โอเค เพิ่มความเสียหายในการชาร์จโจมตีนะครับผมอีก 10% นะฮะ ของพลังชีวิตสูงสุด แล้วก็เพิ่มความเสียหายจาก skill E ของเรานะฮะอีก 11% จาก HP สูงสุด แล้วเมื่อเราตีนะฮะตอนที่เรามี ulti มีเหมือนน้ำอยู่ข้างหลังนะฮะในระยะเวลา10วิที่เราตีเนี่ย ของ ulti นะเราจะได้ heal เพิ่มขึ้นอีก 1.29% ของ HP สูงสุด บวก144นะฮะซึ่งก็คือเราอาจจะได้ heal ประมาณฮิตละประมาณ500บวกนะฮะผมคำนวณเล่นๆนะฮะ500 600บวกแล้วแต่ จำนวน HP ของแต่ละคนนะไม่เท่ากันโอเคครับผมมาถึง ผมเรียกว่า passive แล้วกันนะ พรสวรรค์ติดตัวนะครับผมเมื่อใช้ skill ulti นะฮะ จะทำการ reset เวลาของ skill แมงกะพรุนนะครับผมซึ่งสมมติเราวางแมงกะพรุนมาแล้ว5วิ มันก็จะเหลือเวลาแค่7วิใช่ไหมที่มันจะหายไปถ้าเรากด ulti ตอนนั้น ไอ้แมงกะพรุนจะ reset เวลากลับไป12วิใหม่ครับผม มันจะไม่ได้หายไปเร็วเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะเข้าใจนะครับผม หวังว่าจะไม่งงกันโอเค passive ตัวหนึ่งนะฮะ เมื่ออยู่ในสถานะ ulti นะครับผมความเสียหายจากการโจมตีปกติและการชาร์จของ kokomi จะคิดเป็นความเสียหายเท่ากับเปอร์เซ็นต์รักษาของเรานะ 15% เราก็คือมาจากเลือดก่อนนะเลือดเราครับผมเลือดเราเท่าไหร่สูงสุดแล้วก็รักษา 15% แล้วก็มาเพิ่มกับ talent นี่อีกนะ ก็จะทำให้เราทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะขึ้นนะครับผม โอเคแล้วก็อันนี้ก็ passive ทั่วไปครับผมว่ายน้ำกิน stamina น้อยลงนะ อันนี้ก็ไม่ได้จำเป็นมาก มาถึงกลุ่มดาวนะครับผม เมื่อกด ulti นะครับผมการโจมตีสุดท้ายของ kokomi เนี่ยสร้างความเสียหาย 33% นะฮะจากชีวิตสูงสุดของ kokomi นะครับผมซึ่งสมมติHP 30,000 เนาะก็สร้างประมาณ 9,000 ครับผม อยู่ในราวๆนั้นนะฮะก็แรงนะครับผมไม่ธรรมดา ส่วน skill นี้นะครับผม เมื่อปริมาณ ฟื้นฟูพลังชีวิตของ kokomi นะครับผม ที่มีต่อตัวที่ HP 50% เท่ากับ 50% หรือ ต่ำกว่านะผมจะโดนฮิวแรงขึ้นนะฮะ skill นี้ส่งผลกระทั่ง ulti แล้วก็ skill E แมกะพรุนนะครับผม แมกะพรุนนั่นแหละ โอเคผมจะทำให้ฮิวแรงขึ้นพูดง่ายๆ โอเคนะฮะมาถึงThe Moon นะฮะ เมื่อกี้อ้องอยู่นะครับผม คิดอยู่ว่า skill ไหนต่อโอเคผม skill ที่4นะ เมื่อกด ulti แล้วผม kokomi จะตีเร็วขึ้น 10% นะครับผมแล้วก็ฟื้นฟูพลังงานธาตุนะพูดง่ายก็คือเมื่อกด ulti ก็ทำให้ได้สามารถได้รีดอนุธาตุได้ง่ายขึ้นทำให้ ulti เต็มไวขึ้นครับผมแล้วก็เพิ่มความเร็วการโจมตีด้วยนะ คือเพิ่มยากนะครับผม ตีเร็วแบบ 10% นี่ก็เห็นผลนะฮะก็ประมาณอิโตะนะผมว่า ความเร็วประมาณนั้นนะมาถึงในสุดท้ายนะครับผม เมื่ออยู่ในสถานะ ulti นะครับผมการโจมตีปกติหรือชาร์จโจมตี จะทำการรักษาตัวละครที่มีพลังชีวิต เท่ากับ 80% หรือมากกว่า ได้รับความเสียหายน้ำอาจจะได้รับโบนัสความเสียหายน้ำ 40% เวลา4วิก็พูดง่ายๆคือเมื่อเลือดเราสูงกว่า 80% เราจะทำ damage เพิ่มขึ้นนะครับผมอีก 40% อะไรประมาณนี้นะฮะถ้าผมอ่านไม่ผิดนะ โอเค ทีนี้เราจะไปดู gameplay ของน้องเล็กๆน้อยๆนะครับผม เพื่อให้พอเป็น ไกด์นิดหน่อยนะฮะซึ่งตัวละครผมมันไม่เก่งนะเดี๋ยวจะเอาผมเป็นมาตรฐานนะครับผม
騒乱の憩い。
見切りました。
はっ。ふっ。はっ。やっ。ふっ。はっ。だはっ。と安全距離確認。吸引テスト開始。ご助力5。海のちぎりよ。はっ。
行きましょう。海のちぎりよ。はっ。たはたご助力を。それ。はっ。
เป็นยังไงบ้างครับผม ก็ไม่ได้มีอะไรให้ดูมากนะ ไม่รู้จะทำยังไงนะตัวเองก็ไม่ได้มีเป็นของตัวเองนะ ไม่รู้ว่า เล่นไปขนาดไหน แต่ถ้าเรียนดูนี่คือเข้ามือนะฮะ โจมตีเร็ว ชาร์จโจมตีเร็ว skill เร็วครับผม การแปลงร่างอย่างนี้นะฮะ ใช้ดีครับผม ฮิวอย่างนี้นะสามารถลง Abyss ตอนนี้ได้เลยนะครับผม เพราะมันมีหมาป่าที่มีสนาม bleeding นะฮะ ทำให้เราแบบต้องมัดมือชกในการหาตัวฮิวเข้าไปด้วยนะครับผม หรือไม่มีตัวฮิวก็อาจจะต้องเอาเบนเน็ตที่ทั้งฮิวทั้ง buff นะฮะ อาจจะฮิวไม่แรงมากไม่เยอะมาก แต่ก็สามารถประคองทีมได้นะ สำหรับใครที่ชอบน้อง kokomi นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการฮิว หรือมาทำเป็นแบบ สาย damage นะมายืนเล่นอย่างเงี้ย หรือจะมาเก็บไว้เพื่อความน่ารักนะครับผม สามารถเก็บได้ในอีก 5 วันข้างหน้านะครับผม อย่าพลาดนะ เพราะว่าถ้าเกิดพลาดรอบนี้เนี่ยน่าจะอีกนานนะกว่าพวกน้องๆจะกลับมานะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับผมสนับสนุนได้ที่ description นะฮะสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ